เอาตอนนี้ไปที่ระนองมั่งพี่เบาเกลี้ยงค่ะตอนนี้ที่จังหวัดระนองเนี่ยเขามีการสร้างจิตสำนึกนะคะจัดโครงการป้องกันและต่อต้านการทุจริตโดยการมีส่วนรวมของภาคีเครือข่ายและก็ภาคประชาชนองค์กรชุมชนตำบลม่วงกลวงค่ะอีเป็นผันพรื้มั่งไปแลในสกู๊ปสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
โครงการป้องกันและต่อต้านการทุจริตเกิดจากการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและองค์กรชุมชน โดยสภาองค์กรชุมชนตำบลม่วงกลวง อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง ได้ก่อตั้งขึ้นตามพรบสภาองค์กรชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และในปีนี้ถือเป็นปีแรกที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนงานสภาองค์กรชุมชนตำบลม่วงกลวง จากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือพอช ซึ่งมีความมุ่งหวังและตั้งใจในการได้ปลูกจิตสำนึกร่วมมือต่อต้านทุจริต โดยจัดเวทีสร้างความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งคณะทำงาน ออกแบบการดำเนินงานและกลไกร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรม รณรงค์ให้ความรู้กับเยาวชน กลุ่มองค์กร ผู้นำและประชาชนทั่วไปในท้องถิ่น เพื่อปลูกจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริต
สืบเนื่องจากทางสถาบัน พัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนนะครับ สำนักงานภาคใต้นะครับหรือว่าพอชนะครับก็ได้มีการสนับสนุนงบประมาณนะครับมาให้ ของระนองเรานี่คือจะได้สองพื้นที่ก็คือพื้นที่ของตำบลม่วงกลวง กับพื้นที่ของตำบลหงาวนะครับให้มาทำในเรื่องของการป้องกันต่อต้านการทุจริตโดยการมีส่วนร่วมของพี่น้องภาคประชาชน นะครับซึ่งก็งบประมาณก็น้อยนะครับไม่มากเท่าไหร่ก็ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับคำที่หนึ่งก็เป็นเรื่อง ของการ ทำความเข้าใจหรือว่าตั้งคณะทำงานนะครับโดยทางสภาองค์กรชุมชนตำบลม่วงกลวงเนี่ยคือเรามีกลุ่มที่จดแจ้งอยู่ประมาณยี่สิบสองกลุ่มนะครับในตำบลม่วงกลวงก็มีการตั้งคณะทำงานนะครับคณะมาก็จะมีในส่วนของกลุ่มองค์กรนะครับของอสมนะครับภาคของในส่วนของสถานศึกษา นะครับแล้วก็มาโควต้าในส่วนของทางผู้นำชุมชน นะครับแล้วก็ในส่วนของ การท่องเที่ยวของชุมชนนะครับที่จะเข้ามาเป็นคณะทำงาน ในการขับเคลื่อนโครงการนะครับ
สำหรับกลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้คือ ประชาชน เยาวชน กลุ่มองค์กร และผู้นำในพื้นที่อำเภอกะเปอร์ จำนวน ห้าสิบ คน โดยมุ่งหวังว่าผู้นำ เยาวชน และคนในพื้นที่เหล่านี้ จะได้รับความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริต เกิดความตระหนักร่วมในการป้องกัน และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ และเกิดการพัฒนาไปสู่แผนการต่อต้านทุจริต และช่องทางการสื่อสาร เพื่อเฝ้าระวังและติดตามการทุจริตในรูปแบบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น
เนี่ยเราต้องการที่จะให้ เรื่องของการทุจริตนี่เป็นเรื่องของความสำคัญของทุกคนนะครับไม่ใช่ให้ส่วนของราชการอย่างเดียวมาดูแลใช่ไหมแต่ว่าภาคประชาชนเนี่ยต้องมีการดูแลต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการตระหนักรู้เพราะเดี๋ยวนี้คือช่องทางในเรื่องของการทุจริตนี่คือเป็นช่องทางที่ ทุกคนนะครับก็ตามไม่ทันพูดง่ายนะครับมันมีการสลับซับซ้อนในเรื่องของการทุจริตเกิดขึ้นนะครับซึ่งทำให้มองว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อสังคมและก็ประเทศชาติเป็นอันมากนะครับก็เลยได้มีการดำเนินโครงการนี้ขึ้นมา
การป้องกันและต่อต้านการทุจริตถือเป็นการเตรียมตัวที่ดีในการปิดช่องโหว่ที่อาจเกิดขึ้นในองค์กรและสังคม ไม่ใช่เพียงหน้าที่ของผู้นำประเทศหรือหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น ภาคประชาชนถือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ต้องสร้างความเข้าใจและป้องกัน เป็นหูเป็นตาสอดส่องในการต่อต้านการทุจริต เพื่อให้การปกครองประเทศชาติของเราเป็นไปอย่างสุจริต ไร้คอร์รัปชัน กลโกงในประเทศชาติต่อไป ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ ขวัญชนกแก้วแสง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดระนอง